ะะะอาจารย์จะมาบอกนะคะถึงนะคะการวางหวงจุ้ยห้องนอนนะคะง่ายๆด้วยตัวคุณเองเพื่อให้คุณนั้นนอนหลับสบายค่ะมีโชคและที่สำคัญสุขภาพก็แข็งแรงด้วยนะคะซึ่งนะคะหลักของหวงจุ้ยห้องนอนนะคะหลากหลายคนเนี่ยก็นะคะได้นะคะไปศึกษาหาความรู้ แต่บอกได้เลยรายละเอียดที่จะทําให้คุณนั้นมีโชคแบบคาดไม่ถึงที่จะทําให้คุณนั้นนอนหลับสบายโดยเฉพาะคนนอนหลับยากรวมถึงจะทําให้สุขภาพแข็งแรงนั้นมีนะคะไม่กีดข้อมาดูกันเลยนะคะบนกระดานค่ะคุณผู้ชมขาสมมุติว่ากระดานอันนี้นะคะคือห้องนอนของเรานะคะกระดานอันนี้คือห้องนอนของเราต้องบอกก่อนนะคะข้างล่างนี้นะคะคุณผู้ชมขะอาจจะมองไม่เห็นข้างล่างนะตรงนี้จะเป็นประตู ตรงนี้นะคะสมมุติว่าเป็นประตูตูนะคะสมมุติว่าทางเข้าตรงนี้เนี่ยเป็นประตูนะคะเมื่อช่องตรงนี้เป็นประตูนะคะไม่ว่าประตูคุณจะอยู่มุมไหนก็ช่างแต่ว่านะคะสมมุติอาจารย์ให้เข้านะคะประตูจากมุมนี้ข,ออข้อแรกก็คือนะคะเราจะให้ความสัมพันธ์กับเตียงนะคะสมมุติว่าเตียงคุณอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเตียงคุณอยู่ตรงไหนก็ช่างนะคะความสัมพันธ์กับเตียงอย่างไรขึ้นหนึ่งนะคะ ตรงใต้เตียงของคุณต้องหมันทำความสะอาดไม่ว่าคุณจะใช้เป็นลักษณะฟูกติดพื้นก็จะต้องอาศัยนะคะอาทิตย์หนึงหรือสออาทิตย์เนี่ยมายกฟูกขึ้นมาเช็ดมาถูมากวาดนะคะหรือนะคะถ้าคุณเป็นเตียงที่มันมีช่องข้างล่างก็เอาไม่กว่านะคะเอาไม่ถูนี่ล้วงเศษผงใต้เตียงนะคะและถ้าเตียงของคุณเนี่ยเป็นเตียงปิดทึบนะคะใต้เตียงนั้น ต้องไม่มีนะคะพวกแบบเหมือนกับว่าบางคนกินอะไรเสร็จแล้วโยนลงไปใต้เตียงเป็นขยะใต้เตียงไม่ได้เลยนะสุขภาพคุณแย่มีโอกาสเจอเนื้องอกเนื้อหลายนะหรือบางคนอนะใต้เตียงเนี่ยมีช่องมีแกะ๊ะเอาไปใส่พวกเสื้อผ้าเก่าๆพวกถุงเท้าที่ยังไม่ได้ซักหรือบางคนอะพอใส่เสื้อผ้าแล้วนะคะโยนเข้าไปใต้เตียงอย่างนี้ไม่ได้จะทําให้ตัวของคุณนั้นนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นนะคะใต้เตียงต้องสะอาดนะคะจะเก็บเสื้อผ้าไปหาตะกร้าใส่ที่อื่นจะเก็บของกินนะคะไปหาโต๊ะที่อื่นนะคะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2นะคะเชื่อว่าหลากหลายคนเนี่ยจะมีผ้าปูที่นอนถูกไหมซึ่งผ้าปูที่นอนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วผ้าปูที่นอนที่ดีที่สุดในการใช้คือผ้าปูที่นอนที่เป็นสีล้วนหรือสีพื้น ถ้าคุณไปหาผ้าปูที่นอนบางคนไปหาผ้าปูที่นอนลายกุหลาบลายที่มันมีกิ่งไม้เป็นแหลมๆเนี่ยเมื่อเรานอนไปไอ้พวกลายเหล่านั้นจะทิ่มตัวเราทิ่มตรงไหนนะคะเมื่อเราปูล,ลงไปแล้วทิ่มตรงไหนคุณจะมีปัญหาสุขภาพตรงนั้นในกรณีที่คุณใช้ผ้าปูที่นอนเหล่านั้นเนี่ยนอนเกิน5วันหรือ7วันขึ้นไปดังนั้นเนี่ยถ้าปลอดภัยที่สุดคือผ้าปูที่นอนสีพื้นหรือเป็นผ้าปูที่นอนที่มีเส้นก็ได้ แต่เป็นเส้นที่ในลักษณะที่เป็นเส้นสีเดียวกับผ้านะคะก็จะช่วยให้หนึ่งนอนหลับสบายนะคะและผ้าปูที่นอนนั้นไม่ควรที่จะเป็นสีฉูดฉาดยกตัวอย่างเช่นสีแดงถ้าสีแดงจะทําให้คุณนั้นนะคะบอกได้เลยระบบเลือดในตัวไม่ดีถ้าเป็นสีฟ้าหรือสีน้ําเงินนะคะต้องระวังนะใครเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยไม่มีทางหายแน่นอนถ้าใช้ผ้าปูที่นอนสีฟ้าหรือสีน้ําเงินดังนั้นนะคะสีที่ดีเนี่ยก็ได้จะเป็นสีเหลืองอ่อนสีเขียวอ่อนสีครีมนะคะ จะดีที่สุดส่วนสีขาวล้วนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยก็โอ้ไปนอนโรงแรมสีขาวล้วนสีขาวล้วนเหมาะก,กับการที่เราไปนอนช่วครค้างชั่วคขาวแต่ถ้าเรานอนเกิน5วันไปแล้วนะคะสีขาวล้วนผ้าปูที่นอนไม่เหมาะกับคุณแน่นอนอาจจะทําให้คุณป่วยเห็นไหมคะเริ่มต้นเนี่ยรอบตัวเราในสิ่งที่เรานอนเนี่ยก็มีหลายปัจจัยที่ทําให้เราป่วยนะคะดังนั้นใครที่มีญาติพี่น,อน้องคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยบ่อยลองใส่ใจกับในเรื่องของผ้าปูที่นอนนะคะของพวกท่านรวมถึงของตัวคุณเอง นนิดนึงต่อมาค่ะเขาบอกเลยนะคะว่านะคะในเรื่องของห้องนอนเนี่ยไม่ควรที่จะมีพลังธาตุน้ําเยอะจนเกินไปนั่นหมายถึงใครนะคะที่ชอบนอนแล้วจะมีขวดน้ําแก้วน้ําอยู่บนหัวเตียงก็ดีข้างเตียงที่เรานอน,อนก็ดีที่พื้นบางคนขี้เกียจลุกไปดื่มไงอา้าว ขวดน้ําไว้ข้างเตียงนะคะเอามือเอื้อมแล้วก็ดื่มบนเตียงอย่างนี้ไม่ได้จะทําให้คุณนั้นมีปัญหาปอดตับจะทําให้คุณนั้นมีปัญหาภูมิแพ้และใครที่บอกมีบุตรยากนะคะไอตัวน้ําขวดน้ําแก้วน้ําที่อยู่รอบเตียงที่อยู่ตรงหัวเตียงนะคะหรือแม้กระทั่งทาผนังนะคะหัวเตียงเป็นสีน้ําเงินหรือสีฟ้าจะทําให้คุณนั้นเป็นโรคภูมิแพ้มีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจจะต้องมีโอกาสได้ผ่าตัดเปิดช่องอกดังนั้นต้องระวังให้ดีอ้าวและอาจารย์บอก ขวดน้าไม่ให้วางแล้วขวดน้ําวางไว้ไหนสมมุติคุณมีโต๊ะค่ะมีโต๊ะที่ถัดจากเตียงมาคืนลงจากเตียงมาสัก2อก้าครึ่งหรือ3าเก้าเอาแก้วน้ําขวดน้ําวางไว้ตรงนี้นะคะหรือนะคะวางไว้โต๊ะตรงอื่นก็ได้แต่อย่าวางไว้ในรอบรัศมี1เมตรนะคะรอบเตียงนอนของคุณเด็ดขาดนะโดยเฉพาะคนที่มีบุตรยากเนี่ยนะคะไปทำนะคะเ,เขาเรียกว่าไปหาหมอเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่ทําไมไม่มีบุตรนะคะจริงๆแล้วสาเหตุอาจจะอยู่เป็นเขาเรียกขวดน้ำ แก้วน้ําที่อยู่รอบเตียงคุณต่อมาค่ะของมีคมนะคะจาพวกไม้แค่หูกันไกตัดเล็บนะคะต่ใบเล็บสาวๆชอบวางไว้บนหัวเตียงนะคะบางคนชอบแค่หูไงนอน,นอนอยู่คันหูขึ้นมาอ่ะควา้าที่แค่หูวางตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดมมฉชนะในตัวคุณจะต้องมีในเรื่องของการผ่าตัดคดีความแล้วก็แสนสาหัสด,ด้วยวางอย่างไรให้หานะคะกันกงกันไกของมีคงแหลมคมเนี่ยให้ไว้ในกล่องให้เรียบร้อยที่ปิดสนิทจะวางไว้บนโต๊ะก็ได้วางไว้ในเกสตตู้เสื้ ือผ้าก็ได้ในไหนก็ได้ที่มีที่ปิดมิดชิดหรือจะวางไว้กล่องนะคะเป็นกล่องบโน๊ะเครื่องแป้งคุณก็ได้แต่ห้ามวางไว้เหมือนขวดน้ําค่ะ1เมตรนะคะหรือ2เมตรรอบเตียงนั่นเอง ต่อมานะคะถังขยะนะคะหลากหลายคนก็บอกแล้วนะคะสังคมตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยใช้คําว่ารวดเร็วบางคนวางถังขยะไว้หัวเตียงเลยคือพอกินกินอะไรปุ๊บชั้นโยนไปไม่ได้นะคะถังขยะจะอยู่รอบเตียงไม่ได้อาจจะไปวางไว้มุมอื่นอันนี้อาจารย์แทนที่ได้ตําแหน่งถังขยะก็ถังขยะเนี่ยอาจจะวางไว้มุมอื่นนะคะก็จะดีกว่านะคะจะช่วยให้หมันเหมือนกับว่าขยะก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะจะช่วยให้เลือดของเรานั้นนะคะไหลลื่นมากขึ้นโชคลาภก็มา เต็มใครที่ไม่มีโชคดูนะคะตำแหน่งต่างๆอย่างที่อาจารย์พูดต่อมานะคะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าประตูมาจุดแขวนนาฬิกาอันนี้คือทางที่เราเข้าประตูนะคะจุดแขวนนาฬิกานาฬิกาคือนาฬิกาใหญ่นะคะนาฬิกาประธานของห้องต้องอยู่ขวามือเสมอพอเข้าห้องปุ๊บอยู่ขวามือผนังขวามืออาศัยเราเดินเข้าไปในห้องขวามือทั้งหมด วางนาฬิกาแขวนได้วางนาฬิกาปลุกได้นะคะต้องอยู่ขวามือเราจะไม่วางนาฬิกาไว้ซ้ายมือยกเว้นพวกนาฬิกาข้อมือวางได้แต่ถ้าเป็นนาฬิกาแขวนนาฬิกาที่เป็นพวกนาฬิกาตั้งโต๊ะอยู่ขวามือนะคะ จากการที่เราเดินประตูห้องจะทําให้เรานั้นมีโชคลาภมีชื่อเสียงและที่สําคัญการงานก็จะมีความมั่นคงนั่นเองต่อมานะคะพวกภาพต่างๆภาพวาดต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะเราจะไม่เอาภาพน้ําตกนะคะภาพวาดที่เป็นเกี่ยวข้องกับเนเรื่องของพวกน้ําตกทะเลน้ําไหลเนี่ยไว้ในห้องนอนเด็ดขาดเพราะนั่นจะทําให้คนในห้องเนี่ยจมอยู่กับความทุกข์ไม่มีวันจเจริญน,นะคะดังนั้นภาพเหล่านี้ ก็ให้เอาไปไว้นะคะถ้าคุณชื่นชอบให้เอาไปไว้นอกห้องรวมถึงนะคะหัวของสัตว์ต่างๆอย่างเช่นหัวช้างหัวม้านะคะที่เป็นแบบว่าแขวนเพื่อโชว์เนี่ยก็ไม่ควรนะคะใส่ไว้ในห้องนอนเด็ดขาดมันเหมือนการอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของสัตว์เนี่ยมาอยู่ในห้องนอนเรามันก็จะทําให้คนในอ่ห้องเนี่ยนะคะจะมีโอกาส เกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะคะใครเอาหัวสัตว์หรือศีรษะสัตว์เนี่ยมาไว้ในห้องส่วนใหญ่ขโมยขจรจะขึ้นบ้านหรือบ้านนั้นมีโอกาสที่จะไฟไหมสุดท้ายค่ะมีเรื่องเถียงกันมากเลยมายเหลือเกินบางท่านเนี่ยนะคะเลือนทงเลือนหออาจารย์แย่งฝั่งกันผู้ชายนอนไหนผู้หญิงนอนไหนอ่าเนี่ยคะสมมุติเราเดินเข้ามาทางห้องตรงนี้แล้วยืนตรงปลายเตียง มองไปตรงเตียงให้เรายืนอยู่ตรงนี้นะมองไปตรงเตียงตรงนี้หมอนตรงนี้หมอนนี้คือแทนที่คนเรายืนอยู่ปลายเตียงหันไปทางเตียงผู้ชายนอนขวามือเมื่อเราหันมองตรงเตียงคือยืนปลายเตียงแล้วหมอง ผู้หญิงให้นอนซ้ายมืออันนี้คือการนอนที่ถูกต้องจะทําให้ความรักเนี่ยเขาเรียกว่ามีพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นใครเคยทะเลาะก,กันหรือใครห่วงว่าภรรยาจะใหญ่กว่าสามีนะคะหรือนะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะก,กันภรรยาจะมีเมียน้อยอาจจะมีสามีใหม่ไหมหรือ,อ,อสามีจะมีเมียน้อยหรือเปล่าวางตามนี้นะคะรับรองนะปัญหามือที่สามหมดไปก็คือคุณยืนปลายเตียงมองลงไปตรงเตียงผู้ชายอยู่ขวามือผู้หญิงอยู่ซ้ายมือนั่นเองนะคะและนะคะนี่คือ ห่วงจุ้ยนะคะห้องนอนนะคะที่จะทำให้คุณนั้นรับสบายมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงและขจัดปัญหาทุกอย่างในชีวิตนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะที่อาจารย์เจนนั้นนำมาฝากอยากให้ทุกท่านนั้นนำไปปฏิบัติตามาคุณผู้ชมค่ะเพราะบางคนเนี่ยเราไม่รู้จริงๆนะคะแต่จะให้ไปเจาะรายละเอียดเจาะลึกว่าตะก้าผ้าวางตรงไหนอันนั้นจะลึกเกินไปดังนั้นเอาตรงนี้ไปปรับใช้รับรองชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นและที่สำคัญคุณจะหลับสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ